Last player standing.
เอาให้หมดเด้เอาให้หมด ท่อนน่ะ หลังหนึ่งหลังหนึ่ง ขวาขวา ขนาดนี้ยังไม่แม่นอีกเลย
วู้ฮู้
หมดหมดหมด เลยด้านโลเลยด้านโลข้าเลยด้าก่อน
One enemy remaining.
วู้ฮู้
ชอบมาตรงนี้กันเยอะ ชอบมาตรงนี้กันเยอะ
One enemy remaining.
ฆ่ามัน
วู้
Looks like I was the strong one.
เป็นไง
เอาให้หมดให้สดชื่น
มันคือช็อตที่โคตรโหดว่ะ โจอะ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 โจ
เฮ้ยเต๋าเราอย่าแยกกันดิ
ก็มาดิครับ
พอพอพวกเราอยู่ด้วยกันเป็นทีมเลยว่ะอ่า เราต้องไปอีโคอีโก้
Yeah
มารับทราบ
Come on come on
เพื่อนมามีเพื่อนมา เดินออกมาเซ่
ฮันแน่
กูให้มึงยิงเลยมึงมาดิ
โยโยรุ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 ข้างหลังเรา
เท่า เออเก็บได้หนึ่ง
โยรุอยู่ฐานเรา
ไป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 กำลังมากำลังมา ปะอ้าวตายแล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ้าว
embarrassing นะ โอ้โหรีโหลดกันตรงนี้เลยแหละ
Satchel out. Reloading.
หลังกูเดี๋ยว ขวาเต๋าขวาขวาในต้องเทพ เชื่อมั่น
Satchel out.
ไม่เห็น
ไหนวะ
Blocking sight.
ดีพูดแม่ง
ไม่เห็นเลยทำหน้าที่เราดีกว่า
นี่คนหรือจับวาม
Spike planted.
เพื่อนเต็มเลย เราแค่ดักรอว่ะ
ก็มาดีครับ
ตายแล้วนะ อะไรของมันวะ
ไปทำไมวะนะ
ไปหาฟีนิกซ์
แทนที่จะอยู่คุ้มกันไม่ทันแล้วล่ะออกมาเลยออกมาเลย
เออช่างเถอะ
Come on สี่หนึ่งว่ะคิดว่าไงวะ อันดับหนึ่งเชียวเหรอเจ็ดโอ้โหค่าเจ็ดตัวเลยเนี่ยมาหรือเปล่ามาหรือเปล่า
กำลังไปคู่หู กำลังไป มึงอะไรเลย
คุณอย่าโดดดิวะ
ออกคน แล้วล่ะ
Bomb buddy out. Night night.
แตกสวย เต๋าหลังกูหนึ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
จะไม่ได้ว่าคิวจอยหรือ
Blocking sight.
ขวา มาแล้วมาแล้ว
เห็นอยู่
มาแล้ว
Thirty seconds.
หัว
เออ มา
Last player standing.
เกือบสวยแล้ว
ไอ้ฟีนิกซ์ ไอ้
<coughs> เฮ้ย เจ๋งมันหลุดไปเลย
มึงไม่นะ
มันออกไปแล้วไหวปะน่า
ให้กูเก็บก่อนตายเดี๋ยวเป็นได้หรอ
ตายแล้วเหรอ
แต่นะยูจอย เอาหัวหูฟังไอโฟนกู
เฮ้ย
Last player standing.
ขวาหลัง
ไปสไปค์มีสวย
มันเล่นเลยของมัน
<coughs>
โอ้โหดูมันดูมัน
สี่ต่อสามแล้วนะเว้ยเฮ้ย
Much as this world hurt me, it's mine.
กูละหัวร้อนกูไม่ไหวแล้ว
จริงๆสไนมันไม่เหมาะกับเราอะ มันต้อง Vandal เท่านั้นนะเสกก็
ทำไมตอนกูเล่นในโทรศัพท์กูแม่นกว่านี้
Reloading. Cutting their vision. Blocking sight.
ไอเน็ตยี่
เอาว่า
แล้วมึงมาแดงตอนกูบุกด้วย เอ่อคืออินเทอร์เน็ตของคุณนี่เป็นไรครับเดี๋ยวแดงเดี๋ยวฟ้า
Last player standing.
เอาให้หมดดิเอาให้หมด ขั้นอ่ะ หลังหนึ่งหลังหนึ่ง ขวาขวา ขนาดนี้ไม่แม่นเลย
วู้ฮู้
หมดหมดหมด เรดาร์โลเรดาร์โลขั้นเรดาร์ก่อน
One enemy remaining.
เอส
วู้ฮู้
In your faces.
เป็นไงอะครับน้องๆมันไม่ธรรมดาอยู่แล้วใช่ป่ะ
โอ้
พี่บอกแล้วพี่เทพ Vandal นะ
เออเทพจริงเว้ย
ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับ
Blocking sight.
อ่ะแน่ ปิดทัศนวิสัย
Reloading.
สวย
กูโดนนัดเดียวเองอะไรวะ
ทำดีมาก
ฟินิกซ์ฟินิกซ์ขวา
Last player standing.
ด้านหลังด้านหลัง หนีเลยหนีเลยหนีเลย มาแล้วมาแล้ว มาดามาดา ด้านหลังมึง
ใครวะโอเมนเหรอ อ๋อ ไอ้นี่
<laughs> ว่า ชิบหายแล้ว
Again. Here comes the party!
ประตูใหม่ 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 สองตัวงั้นเหรอ มาเลย มาเลย
โอ้เพียบเลยเพียบเพียบเลยกูฆ่าแล้วแย่
วู้
Blocking sight. Thirty seconds left.
ฟินิกซ์มึงมาพอกูเลย
วู้
โอ้ชิบหายคิวจอย ช่วยเพื่อนด้วย
One enemy remaining.
เฮ้ย
Last player standing.
ตัวเดียว ตัวเดียว Attack attack attack
Ultimate ultimate Phoenix ultimate ultimate ultimate.
เชี่ยเราพลาดเอง เราพลาด เอง
Are you kidding? Are you kidding, Phoenix?
จะได้อยู่แล้ว
You have an anti, but you can't. Network fuck.
<coughs>
กูจะไม่โกรธเลยถ้าเกิดเน็ตกูดี
ฟีนิกซ์มึงเดินเบาๆดิ ไอ้บ้าเอ้ย
แม่ง ซักของจริงเลยเนี่ย
One enemy remaining.
กูยังไม่เคยโกรธคนอะไรเท่านี้มาก่อนเลย
Spike planted.
เข้ามา
ซ้ายซ้าย
<coughs> มาอย่างเท่ ไปบีเหรอเนี่ย
มันไปกันเต็มเลย
สวยสิครับ
Healer down.
หออุ้ย กะจะชิลอยู่แล้วเชียวอ่า
แม่
เครดิต เก้าพัน เจ๋ง มันไม่ซื้ออะไรเลยอะ Let's go let's go
แอนบ อม ไอ
เฮ้ย ใครแบกอะครับ ยี่สิบตัวว่ะเจ๋ง
มึงเอาให้ได้สามสิบตัวแล้วก็มาพูด
<laughs> ยี่สิบตัวเลยด้วย สถิติใหม่ว่ะ ไม่เคยทำได้
ไม่ต้องพูด
Reloading.
ขอพูดหน่อยไม่ได้เหรอ ฮะ
กูหัวร้อนไอ้ฟีนิกซ์อยู่เนี่ย
มันก็แค่เกมอะนะ นายไม่ได้กดแรงมานี่นะ เราจำได้
กูไม่ได้กดแรงแต่กูหัวร้อนโคตรโคตรสามสี่ตัว นั่นน่ะ หักขากันไปหักขากันมาสนุกจังเลย เอ๊ะ
Enemy kill.
โชคดีคิวใจกูเจ็บไว้เลยขวาเต็มตัว วางระเบิดแล้วด้วย ดูแล้วอยู่
Spike planted.
เอาเว้ย เอาเร็วเต๋า
Last player standing.
ปีนี่อีกแล้ว
Enemy remaining.
เออ
เฮ้ย เอาว่ะ
เอาให้กูอารมณ์ดีสักนิดหนึ่งก็ยังดี วะ
You're right, you're right.
Go right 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 Nope. Left left left
Shit Phoenix what are you doing อะไรของลือวะเนี่ย
เข้าใจกูยังล่ะ
<laughs>
นิ่งเลย
เอาเข้าไป
อยากไปเล่น Human Fall Flat ดีกว่าอย่างเงี้ย เล่นแบบถอดสมอง
มุมนี้มุมเทพ
กูบอกเลยกูหัวร้อนมาก กูบอกเลยกูหัวร้อนมาก
เทพเจ้า เทพเจ้ามิกกี้สอนข้ามา ไม่ใช่ไม่
เทพเจ้าดาวเหนือ กูเล่นแบบถอดสมองมาเด็ก
ไม่มีคนเลยเหรอ
เอใช่ไหม เอใช่ไหม
สวยงามมาก คุณทำได้ดี
โอเคเจ็บหนัก ไปลุยไปลุย
การเสียสละครั้งนี้
มันจะสูญเปล่าเพราะฟีนิกซ์นี่แหละ
อู้ อู้
ส
Headshot.
วย มึงไปเล่นกับพี่ก้าเหอะเต๋า กูขอร้อง
ใช่ป่ะ ก็จะหาว่าเรารู้มาเลย
เละ
Blocking sight.
ล่างหนึ่งล่างหนึ่ง
โอ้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  It's you you really
กูก็แก่
really เอาว่ะ
Player standing.
การหมอบ การหมอบกระสุนของเขานั้น
กูไม่ไหวแล้วกูเล่นถอดสมอง <laughs> กูไม่ไหวแล้วเดินหน้า เอาให้หมดกระโดดโลด้วย ดูแมน ดูแมน
One enemy remaining.
ดูแมน
Last player standing.
เอาเร็ว หลัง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 เต็มเลยเต็มเลย
เต็มเฮียอะไรตัวเดียว
มันวางระเบิดยังวะ วางระเบิดยังวะ เอ
อ้าว
อ Phoenix look look at him him is
What will it be this time?
lazy
<coughs> นี่ขนาดไม่สบายนะเนี่ย หรือว่าความ
กูกูหาตัวกูเองนั่นแหละ
หรือว่าความโหดของเราเนี่ย มันมาเฉพาะตอนเป็นไข้วะ งั้นกูจะไม่กินยาแล้ว
ไม่รู้อ่ะ มึงกินเถอะเดี๋ยวมึงตาย
Blocking sight.
โอ๊ยปิดหน้าตัวเอง
โอ้ยคนมา <laughs>
เอาดิ ไอ้แม่ย้อย
หลังหลัง
ได้ปะ
เอาดิหัวหัวดิได้มันเหลือเหลือติมันเหลือติมา
เออ เอาดิ โย รุโยรุ
One enemy remaining.
สวยมาก
รูดรูดปรืด
ในประตูตัวเดียว สวยมาก ไอ้เจ๋งมีประโยชน์แล้ว
เรียกกูว่าเลส
เจ๋งสามสิบคิวใช่ป่ะ เอาให้ได้สามสิบคิวนะ
สามสิบคิวแล้วค่อยมาพูดมึงพูดอยู่นี้เลยมึงพูดกับไอ้ฟินิกซ์อยู่นี้
เดี๋ยว วู้สามสิบคิวเลยนะเว้ย
ทำไมคลิปนี้เหมือนกูเป็นตัวโจ๊กวะเนี่ย
เอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะ
กูว่าท่านผู้ชมไม่ได้ไม่ได้หา funny moment แล้วแหละหากูนี่แหละไปได้ไหมมองไม่มีคนใช่ไหมคะกูไปแล้วโอจัดโอจัดจัด
โอ้หลบเร็วหลบเร็ว
ดูอะไรนี่เจ็บหนึ่ง
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่เต็มเลยสามตัวมันอันติมาอย่าให้ฉันต้องโกรธ
อย่าให้ฉันต้อง
One enemy remaining.
ทำอย่างนี้
สวยงามมากเจ๋งน้อยสวยแท็กมือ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 
กูถึงในมึงแล้ว กูถึงในมึงแล้ว
อืมสามสิบคิวแล้วอะครับ
ไปครับกูคงมีประโยชน์ถอดสมองกูโง่มึงมาเลย
ใช้ skill
เออ
ใช้ skill เปลืองมากเปลืองจะจัด
กูเปลือยคือเทิดมึงจะบุกอีกปะล่ะกูเตรียมตัวเลย Come on ตายครับ
ฮันแน่โอ้โอ้มันปิด
ไม่ไปแล้วลูกพ่อ
มันปิดไม่มิดนี่ว่ะสวยมากเจ๋งสวยมาก
เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก
ฟินิกซ์อยู่ในประตูแน่เลยว่ะ
อย่างที่นายบอกกันแหละ
bye bye
ขวาเต็มตัวซ้ายเต็มเต็มเอาแล้วมันเข้าประตูละเพื่อนจะเป็นผู้ชม เข้าใจผิด
One enemy remaining.
Bye bye
เข้ามาเลยได้แน่นอนเต๋าเชื่อมึงกูดูฟีนิกซ์ทำไมวะนะเอาแล้วเอ อ
I got him.
ฮอกติกฮอกติกก้มก้มก้มนูบคิวจอย
ถ้าสี่สิบคิวได้จะเป็นไงวะ
อ๋อกูบอกแล้วมึงโคตรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเต๋าเต๋า
ว่าไง
เคยดูคลิปพิก้าปะสามแปดคิวมึงเอาให้เท่าเขาบ้าง
ซิกเกเรตนะนะ
อ่าฮะ Easy for you ว่ะ เดี๋ยวกูพามึงไปแข่ง เดี๋ยวกูไปเป็นตัวโจ๊ก
บ้าจริง
คว้างระเบิดไปแล้ว
Get it. Feeling sight. Enemy spotted.
เป็นเอกเป็นเอกโอ้โห body block กันรัวๆแน่ๆ
Enemy spotted. Enemy spotted. One
เพื่อน body block ว่ะ
แม่งกวนตีน
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันยังไม่ตาย โอ้โห ตกใจสะบัดเมาส์แบบ
ทำไมกูไม่ตายวะ
สามสิบสามแล้ว เอาดิวะ สี่
สิบเจ็ดแล้วโว้ย
แค่สี่สิบคิวอะไปยากอะไรวะ
อืมคนเยอะดีกูชอบ
โอ้ย body block body block
กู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 
เดี๋ยวเปิดให้
ตามนั้น
โอ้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 ประตูมา
อันติกูมาแล้ว อืมอร่อยไหมล่ะ
I need healing อ่ะ thank you
น็อตไม่มีไม่มีไม่มีเปิดมา เปิดมา
One enemy remaining.
มึงเปิดมาเซ่
Come on come on
เจ็บหนัก
มาไหม
หนึ่งหนึ่งหนึ่งฟินิกหนึ่งฟินิกหนึ่งเร็วเร็วเร็ว
โอเค
ขอเทพเทพขอเทพเทพ เอาเลยเต๋า
วู้
อยู่ในนั้นยังอยู่ในนั้นอีกเหรอมึงออกมา เอาเว้ย
Come on
บราโวบราโว
วู้แท็กมือกันหน่อย คลิกขวาสอง
มึงนับสามหวด
หนึ่ง
โอเคไป
เอาว่า แค่นี้ก็เอาเนี่ย
โลซาวโลซาวเดี๋ยวที่นายสอนเราโลซาวโลซาวโลซาเรีย
ฮันแน่
มันมีหลอกด้วยเอากูให้มึงเลย
Last player standing.
บอดกูมองไม่เห็นตัว ได้เวลาช็อตโชว์เท่
Be faster.
สี่สิบแปดคิวไป สี่สิบแปดคิวไปเต๋าอีกสองตัวเชื่อมั่นกูเชื่อมั่นว่ามึงทำได้
Spike planted.
คิดว่านะ
เอาเลยเต๋าคิดว่าไม่ต้องคิดแล้วแหละมันอยู่ด้านหน้ามึงเลยไม่ได้เอาแล้วอยู่ในบัวอยู่ในบัวอยู่ในบัวเอาวะสามสิบแปดคิวปะวะ
ไม่มีทาง
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
One enemy remaining.
กูเสียวสันหลัง
ก็มาดิครับ
เอาแล้วเอาแล้วยิ่งกว่าพี่คอยอีก อีกตัวเดียว เชื่อมั่นอีกตัวเดียว กูเชื่อมั่นอีกตัวเดียวเต๋าเอ้ย
มันจบแล้ว
เอาให้เยอะกว่าพี่ก้าเอาให้เยอะกว่าพี่ก้า
เฮ้ย อีกตัวเดียวเหรอวะ
เอาให้ เอาให้เยอะกว่าพี่ก้าดิ
แฟนเดล ว้าว ก็มาดิครับ
มามาเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่เปย์ให้ เอาไป
ได้แล้ว
เอาฟัก
บอกก็มาดิครับ
ก็มาดิครับ
ตอนนี้ตรงอติแล้วหรือเปล่าวะ
อันตีได้จะสวยมากเลย มาอย่างวะยังยัง
ของเรามาแล้ว
เสียงแม่งเสียวสันหลังเหลือเกิน ไป ที่หนึ่งที่สอง
วู้
Stay down.
วู้ สามสิบเก้าแล้ว
Bomb buddy out.
ไป
One enemy remaining.
สี่สิบ
เอาให้หมดสี่สิบแล้ว
I see the spike.
อีกตัวเดียวกูขอเลยไหมกูอยากได้ป่ะไม่ไหวนะ โคตรหิว
Where are you enemy?
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ เพื่อนเพื่อนเพื่อน
Ten seconds left.
โอ้ยอย่าให้ชนะอย่างงี้ดิอดเทพเลยอะอะไรอ่ะ
โหล
ไม่คอเลยจบแล้ว
เพื่อน
Flawless.
วู้
ได้เก็บจริงด้วย
สวยมาก
Defenders win.
เอาว่ะครึ่งต่อครึ่ง แพ็คมือดิ เอ
สี่สิบคิว
๊
สี่สิบคิว สี่สิบคิว
สี่สิบกับยี่สิบเอ็ดโอ้โห
ไม่ธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหมวะ
กูหล่อเลย เดี๋ยวไปทางซ้ายที่หนึ่ง
Have a nice day see you around นะครับผม